ขอเวลา3 นาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้อง พี่รอ เวลา รอวันขวัญตาเธอว่างรัก จะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตาจะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตา มีเวลาให้พี่บ้างไหม เธอมีเวลาให้พี่บ้างไหม โทษทำไมน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา มีเวลาให้พี่ไปไหน จะมีเวลาให้พี่ไปไหน โอ้ โจะดีนะเพลงนี้ การร้องเพลงเพื่อสุขภาพพี่น้องนะเป็นเรื่องดี โทษทำไม น้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก ตอบจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตามีเวลาให้พี่ไปไหน จะมีเวลาให้พี่ไปไหน การร้องเพลงมันเป็นเรื่องดีจริงๆพี่น้องครับ ได้ออกกำลังกายได้วัด สภาพนะร่างกายเรานะ ยิ่งแก่เนี่ยเสียงเสียงต่างๆนะเส้นเสียงต่างๆมัน ถ้าไม่ใช้กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันหดมันแผ่วมันผุกร่อนนะ เพราะฉะนั้น สามารถพิสูจน์ได้เหมือนกันว่าร่างกายเราเป็นยังไงผมมีบางช่วงที่ร่างกายมันแย่มากๆนะร้องเนี่ยเราก็รู้เลยว่าไม่ได้ ก็ปีนี้รู้สึกว่านะดูแลตัวเองนะเลิกเหล้าเลิกยานะ เลิกของมีพิษนะ ดูแลร่างกายตามวัยที่มันเหมาะสมเนี่ย ก็เวลามาร้องเพลงเรารู้สึกได้นะว่า ลมหายใจแม้ว่าจริงๆมันก็ตามวัยนั่นแหละแต่ว่า มันดีกว่าที่ไม่ดูแลเลยนะ แล้วเรื่องสำคัญคือเรื่องสุขภาพจิตนะ ก็ถือว่าพี่น้องนะแบ่งปันกันนะทำเป็นตัวอย่างให้เห็นไม่ต้องไปอายหรอกถ้าร้องไม่เพราะเลย เพียงแต่ว่าถ้าไม่เพราะนี่คนมันก็จะนะเขาก็ไม่ดูเยอะนะ ถ้าเรายอมรับได้ว่าดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรเอาวางไว้เนี่ยนะแล้วก็พยายามฝึกฝนเนี่ยมันก็เป็นช่องทางหนึ่งในการ สื่อสารตัวเองกับชาวโลกนะแล้วก็ เพิ่มความกล้าให้กับตัวเองว่าไม่ต้อง perfect ก็ได้ไม่ต้องสมบูรณ์ก็ได้นะใครฟังได้ก็ฟังใครฟังไม่ได้ก็ไม่ฟัง แล้วก็พี่น้องที่เขาแสดงความเห็นก็ส่วนใหญ่ก็จะคนรักๆกันอยู่ก็ให้กำลังใจกันก็เป็นเรื่องดีเปิดโอกาสให้เขาได้ทำบุญทำกุศลนะคิดดี นะเจตนาดีมองในด้านดีนะก็เป็นเรื่องดีๆแต่ถ้าคนเขาติมั่งเราก็ต้องยอมรับความจริงอย่างนี้เป็นต้นนะ